ครับและนี่คือบรรยากาศภายในงาน ประกวดอนุรักษ์พระเครื่องพระบูชาเหรียญคณาจารย์และเครื่องรางของขลังครั้งที่15ของชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์พระเครื่องไทยครับบรรยากาศเป็นแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวเราจะไปสำรวจนะครับแล้วก็สอบถามสัมภาษณ์กับ FC และแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้นะฮะเราจะไปสัมภาษณ์ท่านใดบ้างนะครับติดตามชมกันได้เลยครับ ไป เรามาดูตรงจุดนี้นะครับจุดจำหน่ายคูปองนะฮะจำหน่ายบัตรพร้อมกล่องส่งพระเข้าประกวดนะฮะบัตรส่งพระมูลค่า600 บาทนะครับจะได้กล่องใส่พระ1กล่องครับ จากนั้นก็นำมาลงทะเบียนที่จุดลงทะเบียนด้านข้างนะฮะด้านข้างนี้ก็จะมีการลงทะเบียนหากใครส่งตั้งแต่5องค์ขึ้นไปจะได้รับ พระปิดตาจิ๋วหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ จังหวัดนครสวรรค์ครับ ส่งเสร็จแล้วให้คณะกรรมการตามโต๊ะตรวจสอบเพื่อรับเข้าตู้นะครับ จากนั้นนะฮะก็มาส่งพระ ก็มาลงทะเบียนส่งกลับบ้านได้นะครับ ส่งโดยไปรษณีย์ไทยนะครับ จะส่งพระกลับบ้านครับส่งโดยทางไปรษณีย์นะครับ เหมาจ่ายทั้งหมด100 บาทจะองค์เดียว2องค์3องค์10องค์100องค์200 300องค์ 1000 องค์เราก็คิดค่าส่งใบเซอร์แค่100 บาทนะครับ ส่วนครั้งที่แล้วนะครับพระท่านใดติดรางวัลที่1นะฮะก็จะมีหนังสือชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์พระเครื่องไทยครั้งที่14ครั้งที่แล้วเราจัดวันที่23 กุมภาพันธ์ 2568 ครับ นะด้านหน้าปกจะเป็นรูปพระหลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีเนื้อทองคำปี 2519 ของ นะครับเจ้าของนะครับก็คือรองศาสตราจารย์ดร.ศิวาวิทย์สำเร็จผลนะฮะซึ่งเป็นเจ้าของพระครับ ก็นำมาโชว์เป็นภาพปกนะครับส่วนด้านหลังนะครับปกหลังจะเป็นพระหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม วัดบางคลานจังหวัดพิจิตรครับของคุณกิติเชษฐ์สัจจานะฮะเจ้าของพระครับ หนังสือเล่มละเท่าไหร่ครับ250 บาทมาซื้อตอนนี้นะครับผมลดราคาให้เลยเหลือ250 บาทครับผม นะหนังสือปกติราคา250 บาทมาซื้อตอนนี้10 นาทีนี้เท่านั้นนะครับผมลดให้เหลือ250เท่านั้นครับ มาซื้อได้เลยครับ นะฮะ10 นาทีนี้นะครับจับเวลานะ10 นาทีนี้ใครมาซื้อ ลดให้เลยเหลือ250โอเคนะครับ ราคาพิเศษเหลือ250 บาท เดี๋ยวพี่ไปใส่แบบเสียงมุกตลกนิดนึง นะครับนี่โต๊ะที่1นะครับเป็นโต๊ะพระสมเด็จครับ พระสมเด็จ ก็จะมีอาจารย์หลายๆท่านนะครับเข้ามา ร่วมตรวจสอบพระเครื่องนะครับสวัสดีครับ นะครับพระสมเด็จก็จะมีหลาย หลายอาจารย์นะครับอาจารย์ป้าหมูนะครับสมเด็จวังหน้านะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ ครับผม โต๊ะที่2ครับโต๊ะหลวงปู่ทวดนะฮะหลวงปู่ทวดวัดช้างให้และที่ต่างๆนะครับโต๊ะที่3เหรียญคณาจารย์ครับโต๊ะที่4พระเนื้อดินชินครุครับ โต๊ะที่5เห็นอาจารย์แหม่มเสตปุระรู้เลยนะครับสวัสดีครับเป็นพระกิ่งนะฮะ พระกริ่งปวเรศนะครับโต๊ะที่5ครับก็จะมีพระกิ่งรูปหล่อหลวงพ่อเงินหลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับโต๊ะที่6ครับพระปิดตาเครื่องราง นะครับทุกอย่างและโต๊ะที่7ครับโต๊ะหลวงปู่ทิม นะโต๊ะหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ครับ เอาละครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับสวัสดีครับคุณพี่ครับคุณพี่มา คุณพี่ชื่ออะไรครับ
สมศักดิ์ครับสมศักดิ์สมศักดิ์
คุณพี่สมศักดิ์นะครับมาจากจังหวัดไหนครับ
กทมเนี่ยครับพระโขนงเขตพระโขนง
มาจากกรุง พระโขนงอ่อนนุชใกล้ๆทางบางนา
ครับบางนาครับ
ครับผมคุณพี่วันนี้มาส่งกี่องค์ครับ
วันนี้เหลือแค่2 องค์เองเลย
อ๋อ2 องค์นอกนั้นส่งไปตั้งแต่ครั้งที่แล้ว
ครั้งที่แล้วก็ได้มา5 องค์แล้วก็ได้มาอันนี้มันพระเหมือนเดิม
ครับ ครับครั้งที่แล้วมีติดโบแดงที่1ออกไปบ้างไหมครับ
5 องค์
ส่ง5 องค์ติด5 องค์ เก็บพระสวยจริงๆนะฮะแล้วครั้งต่อไปจะมากันไหมครับ
ครับ ก็ต้องดูรายการของคุณอันก่อน <laughs> ที่30
ครับครั้งต่อไปวันที่ 30 พฤศจิกาครับนะฮะถ้าสะดวกเรียนเชิญนะครับ
ครับผมครับ
น่าจะ3 เดือนน่าจะมีพระเข้ามาเยอะอยู่นะครับ
โอเคครับครับ
ครับผมเรียนเชิญนะครับคุณพี่ครับครับขอบคุณครับนะฮะก็นี่คือ
ครับผม
FC หนึ่งท่านนะครับ วันนี้เราก็เจอ FC หลายๆท่านนะฮะแต่ว่าบางท่านก็ไม่สะดวกสัมภาษณ์บางท่านก็พูดไม่เก่งนะแต่เราก็จะสัมภาษณ์ไปเรื่อยๆครับ ถ้ายังไงท่านผู้ชมอยากได้พบเห็นบรรยากาศที่อบอุ่นนะครับบรรยากาศที่ มีแต่มิตรภาพ มีแต่เป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ FC ชมรมพุทธศิลป์พระเครื่องไทยนะก็ครั้งต่อไปจัดวันที่ 30 พฤศจิกายน 2568 เป็นครั้งที่ 16 ครับ เราจัดกันมาเรื่อยๆนะครับเสียงตอบรับจากพี่น้อง FC ของเราทุกๆคนนะครับ มาร่วมงานทำให้มีครั้งนี้และครั้งต่อๆไปเรื่อยๆครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุก การส่งเข้าประกวดและขอบคุณทุกๆคำติชมที่ทำให้เราพัฒนาต่อเนื่องไปจนถึงครั้งที่ 16 กันแล้วและจะต่อเนื่องไปอีกเรื่อยๆครับนะจะไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังพบกันในครั้งต่อไปครั้งหน้าครั้งที่ 16 วันที่ 30 พฤศจิกายน 2518 และพบกันครับ ครับเราอยู่ตรงนี้นะครับก็คือเป็นพระหลวงปู่ทิม นะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับองค์ใหญ่มาก ดูนะครับ เนื้อน่าจะเป็นเนื้อ โลหะครับ องค์ใหญ่มากหนักมาก องค์ใหญ่มากนะครับเป็นหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ หลายๆองค์นะครับ นี่ จุดนี้และสำหรับวันนี้ท่านที่มา ร่วมงานนะครับและเป็นของสมนาคุณก็จะเป็นพระปิดตาพิมพ์จิ๋วครับของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ครับ นี่นะฮะเป็น พระปิดตาพิมพ์จิ๋ว สำหรับท่านที่ส่งพระ5องค์รับเลย1องค์ นะครับแล้วก็ในช่วงกิจกรรมระหว่าง ที่กรรมการตัดสินพระนะครับก็เราจะมีการแจกนะฮะ แจกพระตรงนี้นะครับตรงนี้ครับสำหรับแผงนี้นะครับเป็นพระที่อันนี้เป็นพระมเหสวนนะครับ นะท่ากระดานหูยานลพบุรีพระหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ หล่อลอยองค์หลวงพ่อไปวัดกำแพง พระใบเสมานะครับพระหลวงพ่อไปวัดกำแพงพระจอบนะครับ นะฮะเรียกได้ว่าเป็นเสื้อเกราะของฝั่งธนนะฮะ เนื่องจากวัดกำแพงตั้งอยู่พระราม2นะครับเป็นเนี่ยครับตรงที่เป็นเนื้อโลหะตรงนี้นะครับเป็นพระที่นำมาสำหรับท่านผู้ที่จะทำบุญทอดกฐินนะฮะกฐินทาน1ปีมี1ครั้งก็ ทำบุญ 2,000 บาทรับไปเลย1องค์ครับทำบุญกฐิน นะฮะตรงนี้นะครับพี่กันชลีก็นำมาให้ทุกท่านได้ ร่วมบุญกันนะฮะ ครับทุกท่านครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณกัญชลีนะครับเป็นแม่งานและประธานจัดงานในวันนี้ครับครับ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับคุณพี่กัญชลีครับวันนี้เป็นยังไงบ้างครับผลประกอบการเสียงตอบรับจาก
FC
FC
ก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่ยังให้ความไว้วางใจกับทางชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์นะคะ อย่าง ตลอดไปแล้วก็ขอให้เป็นอย่างนี้ตลอดไปนะคะ ก็ผลประกอบการออกมาถือว่าเป็นที่น่าภาคภูมิใจนะคะ ในระดับเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ เราก็ยังได้เป็นที่หนึ่งเหมือนเดิมนะคะ นี่ อันนี้เป็นงานครั้งต่อไปของเรานะคะ ครั้งที่ 16 แล้วนะคะ ก็เจอกันในวันที่ 30 พฤศจิกา 2568 ที่ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะยังเจอกันที่เดิมค่ะ
ครับโอ้โหเริ่มต้นจากที่ผมเจอพี่กัญชลีตั้งแต่ที่
ราชภัฏ
งานราชภัฏ
ใช่ค่ะราชภัฏ
จากงานใหญ่โตอย่างนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ใหญ่ <laughs> เป็นอะไรที่ต้องขอบคุณ FC จริงๆนะคะที่ทำให้เรายืนมาได้ยืนจนแข็งแรงได้ขนาดนี้ต้องขอขอบคุณที่ให้ความไว้วางใจกับเราจริงๆนะคะ
เรียกว่าเติบโตแบบก้าวกระโดดกันเลยนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะเราก็คือเราสร้างความเป็นมาตรฐานให้กับวงการประกวดพระเครื่องนะคะสายอนุรักษ์เราไม่ใช่ว่ามีแต่พระเก๊เรามีพระแท้แล้วทุกคนทุกท่านก็สามารถที่จะดูพระเองได้พระที่เราถือครองอยู่ มาศึกษาร่วมกันแล้วเราก็จะให้ความรู้ความเข้าใจและความกระจ่างในองค์พระของท่านนะคะเรายืนด้วยจุดนี้คือความรู้อย่างเดียวเลยค่ะ
ครับนี่แหละครับก็เป็นอีกหนึ่งผู้จัดงานงานใหญ่งานดี
ใช่ค่ะ
งานมีมาตรฐานต้องที่นี่ครับ
ใช่ค่ะ
ห้องสแตมทองไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะกับชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์พระเครื่องไทย
อนุรักษ์พุทธศิลป์ ใช่ค่ะ
บริหารงานโดยคุณกัญชลีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
และผู้ที่ได้รับรางวัลส่งพระมากที่สุด ได้แก่ คุณเชิดชัยเจียรวนนท์ครับ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณเชิดชัยเจียรวนนท์ขึ้นรับถ้วยรางวัลจากท่านพลตำรวจเอกสุนทรสายขวัญด้วยครับ ขออนุญาตเรียนเชิญครับ ครับ ผู้แทนคุณเชิดชัยเจียรวนนท์นะครับขึ้นรับถ้วยรางวัลจากพลตำรวจเอกสุนทรสายขวัญครับรางวัลต่อไปครับ รางวัลส่งมากที่สุดประจำโต๊ะ ขออนุญาตเรียนเชิญ พลเอกเอี่ยมน้ำจันทร์ขึ้นมอบถ้วยรางวัลครับ พลเอกเอี่ยมน้ำจันทร์ อดีตผู้ทรง คุณวุฒิพิเศษสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับท่านก็ปฏิบัติหน้าที่ นายทหารหัวหน้าฝ่ายเสนาธิการ ประจำรองปลัดกระทรวงกลาโหมท่านที่3นะครับ ขึ้นมอบถ้วยรางวัลได้ ท่านที่ส่งพระ มากที่สุดประจำโต๊ะโต๊ะพระสมเด็จได้แก่ท่านมานิตศรีทองครับ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านมานิตครับ ครับ ขอแสดงความยินดีกับท่านมณิษฐ์ศรีทองที่ได้รับถ้วยรางวัล ส่งมากที่สุดประจำโต๊ะพระสมเด็จนะครับแล้วก็ขอบคุณ ท่านอยู่ว่า พระมากที่สุดหลวงปู่ทวดครับ นะครับ ขออภัยครับ เนื้อดิน นะครับเนื้อดินชินผงครับเนื้อดินชินผง ได้แก่ คุณ เชิดชัยเจียรวนนท์ครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ โอ้โห ทีมงานกรอบพระเตรียมตัวนะ เดินมาด้านหน้าได้เลยทีมงานกรอบพระผมใบให้แค่นี้แหละ ครับขอขอบพระคุณ ท่านพลเอกเอี่ยมน้ำจันทร์นะครับที่ขึ้นมามอบรางวัลให้กับเรานะครับท่านเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์พระเครื่องไทยนะครับและรางวัล ส่งพระประจำโต๊ะเหรียญมากที่สุดนะครับขออนุญาตเรียนเชิญรองศาสตราจารย์ดร.ศิววิทย์สำเร็จผลขึ้นมอบถ้วยรางวัลครับ และ กรอบพระไม่เตรียมตัวเลยกรอบพระและโต๊ะที่ และผู้ที่ส่งพระมากที่สุดประจำโต๊ะพระเหรียญนะครับ ได้แก่ คุณ หญิงพระสมเด็จครับผมขอเรียนเชิญรับถ้วยรางวัลครับ ทีมงานฮะมาช่วยกันถ่ายรูปก่อนครับ อย่ายืนอู้อยู่ข้างหลังครับ ฝากติดตามชมคลิปด้วยนะครับ จะมีคลิปดีๆลงในช่อง YouTube TikTok แล้วก็ Facebook ของชมรมนะฮะ ก็มีทีมงานคุณหญิงพระสมเด็จเนี่ยนะครับที่ช่วยถ่ายทำในวันนี้นะ ขอแสดงความยินดีกับคุณหญิงพระสมเด็จด้วยนะครับ ถ้าพระไม่พอรบกวนขอเป็นถ้วยได้ไหมครับ ถ้าพระไม่พอรบกวนขอเป็นถ้วยได้ไหมครับ ถ้วยสวยๆงามครับเอาไว้ตั้ง สวยงามได้ครับ คราวหน้าเราจะเพิ่มพระให้ครับ เปรม น้องเปรม
นี่นะครับ นี่ผู้ได้รับรางวัลนะครับประกวดพระได้ที่หนึ่งนะครับโอ้สุดยอดครับนี่ที่หนึ่งครับที่หนึ่งโอเคครับครับ